ป๊าดหัวน้ำไหม แขนนี่พี่น้องใหญ่กว่าแขนผมอีกเดี๋ยวนี้
ขวดน้ำปลา
อันนี้ให้เบิ่งอยู่ใกล้ๆ ห้างก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ ขวดหนึ่งพี่น้องจังได้กับขวดหนึ่งเด้อห้างนี้เด้อ ผมบ่เคยได้หัวน้ำใหญ่ปานนี้เทีย ไปพี่น้อง พอแล้วครับ หัวน้ำบักอลังการเลยโอ้โอ้ ลม อยู่กอไผ่ข้างคลองน้ำนะพี่น้อง อยู่ข้างคลองน้ำเลย ห้างแบบ พี่น้อง เห็นแต่ชายมัน นี่ นะ เบิ่งหัวน้ำพี่น้องโอ้ย เบิ่งจากตัวนี้พี่น้องเจอเบิ่งหัวน้ำดู คักวะ หัวน้ำแบบปูลุกปุกเลยนะครับ เฮ็ดจั่งใดห้างสิจั่งสิบ่แตก ขึ้นจั่งใดน้อไฟ
นี่ครับ เจาะห้างนี้ทะลุเข้าไปหาห้างเลยครับ
โอเคเดี๋ยว ขอเป่าควันใส่ควันไปพอกันอยู่รอห้างนะครับผม โอเคครับห้างผมเบิ่งลักษณะน่าจะอ่อนนะครับ อาจจะมีลูกนิดหน่อยหรืออาจจะ อาจจะ ถอดไปบ้างแต่ว่าผมคาดว่าน่าจะห้างเกิดมาใหม่นะครับ บ่ทันได้นี่เพราะว่าชายมันเป็นอ่อนๆอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันอยู่ข้างห้างครับ หัวน้ำพี่น้อง เจ้าว่าเบิ่งหัวน้ำดู ป๊าด ดูพี่น้องคุณนะ ป๊าดหัวน้ำไหม แขนนี่พี่น้องใหญ่กว่าแขนผมอีกเดี๋ยวนี้
ขวดน้ำปลา
อันนี้ให้เบิ่งอยู่ใกล้ๆ ห้างก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ ซ้ำขวดน้ำปลาขวดกลมแล้วพี่น้อง อันนี้ผม ผมตัดแล้วด้วยพี่น้องลืม ลืมถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับหนีไปได้เครื่องงานดอก ก็เลยถ่ายให้เบิ่งก่อน เอาพี่น้องเดี๋ยวผม ตัดก่อนเด้อ ผ่านไฟกำลังแต่งทางลงนะครับอยู่กลางกอเลยพี่น้อง อยู่กลางกอแต่ว่าบ่สูงกันได้ดอก กำลังผ่านไฟแต่งทางขึ้นมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมตัดก่อนพี่น้อง ตัดงาน เห็นมันบ่
เห็นอยู่ครับ
ขอตัดดูพี่น้องนะ เที่ยงวันนี้
เที่ยงครับ
เออ เบิ่งพี่น้องหัวน้ำ เออดูพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอาไทยไล่นอนนี่ ไปลงไปก่อนไปไป
ผิดก
เบิ่งหั่งหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงหัวน้ำ อืด เดี๋ยวผมจะเทียบใส่แขนผมพี่น้อง อันนี้แขนผมครับเบิ่งหัวน้ำรวด อ๋อโถ ขวดหนึ่งพี่น้องจังได้กับขวดหนึ่งเด้อห้างนี้เด้อ ผมบ่เคยได้หัวน้ำใหญ่ปานนี้เทีย ห้างก็ถือว่างามนะพี่น้องห้าง ไปพี่น้องเอา ขึ้นข้างบนครับ ไปทีเลยก็ได้